โอ้โรงทานโรงพยาบาลเลยครับ <laughs> อ้าวพี่อ้อยใหม่แล้วดีครับพี่อ้อย <laughs> โอ้พอมีวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะโรงทานโรงพยาบาลเลยเนี่ย
ฟังนอน
<laughs> วันนี้มาแต่ทีมงานมาแต่ได้ครับพี่อ้อยนี่นะ
อันมาจากไข่เวชภัณฑ์
โอ้ใช่โอ้
เดิมสายบุญ
ชัยเวชภัณฑ์กับยังก็ครับผม
สายบุญ
สายบุญครับผมชัยเวชภัณฑ์กับสายบุญฟลาฮิลรีสอร์ทครับ เขาเอิ้นว่าอย่างนี้นะเขาเอิ้นว่าอย่างนี้นะ
มีคุก
มีคุกครับมีคุก
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ประมาณ40 กิโลแล้ว
อันนี้ เปิดไป40กว่าโลแล้วอาจจะเป็นยกสองแล้วครับนี่นะคนเริ่มบางแล้วมีคุกครับมีคุก ซาลาเปาก็หมดแล้ว
ตำบักหุ่งมะเนี่ย
เดี๋ยวตำบักหุ่งกับมีคุกครับผม ก๋วยเตี๋ยวแห้งมีคุกวัชันมานะ มื้อนี้คือได้กินอาหารหรูแท้เนาะไทยโรงพยาบาลเลยเนี่ย
ตำกะละมังนะคะ
ส้มตำครับส้มตำครับส้มตำกำลังตำครับ วนบินวนบิน อันนี้คือซีเมนยกซองพี่น้องมันก็เลยเริ่มเบาบางเนี่ยจากน้อย ได้อย่างครับนี่ได้อย่างนี้นะ อะไรคะนี่นะ มีคุกค่ะ มีคุกค่ะว่าไหม <laughs> มีคุกพี่น้อง ส้มตำกะละมังมาสั้นโอ้คุกใส่กะละมังคุณนะ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งใส่กะละมัง
มาแต่โดนแล้วที่ครับคนก็เริ่มจางๆแล้ว
ตั้งแต่9 โมงครึ่ง
โอ้คนก็เลยเริ่มจางๆเนาะ
อันนี้ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วครับผม
ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ลงมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไหนถึงไหนก็ลงมา
มาแต่3 โมงเช้าอันนี้มันสิเที่ยงแล้วพี่น้องคนก็เลย ได้หลายพอสมควรแล้วจางแล้วนี่นะ พนักงาน พนักงานสายบุญชัยเวชภัณฑ์ครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพูนะโอ้ยน้ำแจ๊กอยู่น้ำอยู่รถพุ่นน้ำนะ <laughs> น้ำนางหล่อแจ๊กอยู่รถพุ่นครับผม โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเถิงตึกเด้อมาแต่3 โมงเช้าตอนนี้มันสิเที่ยงแล้ว คนก็เลยเริ่มจางๆในจักหน่อยสันวานะนะ
คนขายน้ำไม่ขายไม่ดีเลย
<laughs> คนขายน้ำกลางผม คนข้างผมขายน้ำรอขายน้ำอยู่พุ่นนะ <laughs> มาเด้อพี่น้อง เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นมาแต่3 โมงเช้าก็เสียวมาหลายเติบเนาะครับเนาะมันก็เลย
พนักงานสามล้อก็ซอย
ตาก็มาแต่3 ล้อนี่ติ
ไปบ่ล่ะ
มื้อเช้านี่หลายมื้อเช้านี่คนหลายบ่มื้อเช้านะ
สู้
ครับวันเสาร์
โอ้วันเสาร์เนาะวันเสาร์มันเลยบ่หลายปานใดซั่นว่านะนะอันโอ้โห โหยผักกระถินชะยางดีว่าโหยผักกระถินชะยางดีคนนะ โ
ไม่ได้มาเพราะโต๊ะช่วยเด้อฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆบ่เซฟบ่กล้ามาเด้อ ถึงแซ่บถึงฟรีพี่น้องที่มาครับผม โรงทานโรงพยาบาลเลย จากทีมงานสายบุญชัยเวชภัณฑ์ มีส้มตำและมีแห้ง อันนี้รออย่างครับนี่นะ
รอให้มันเส้นมันกินน้ำ
โอ้ รอให้มันเครื่องมันเข้ากันจักหน่อยเนาะ มันอิ่มน้ำเนี่ยจักหน่อยพะสันมานะ
ฝากไปไลฟ์สดตรงนู้นหน่อย
<laughs> พักไปไลฟ์สดขายน้ำเนี่ยว่าซั่น <laughs> พี่หมามาเอาน้ำเนี่ยพี่น้องนางงามเพิ่นรอแจกน้ำอยู่นี่นะ นั่งอยู่นี่นะ ขายดีบ่ครับผม
ขายดีค่ะ
ขายดีอยู่เนาะครับผม
อากาศร้อน
โอ้ เด็ก อากาศร้อนต้องดื่มน้ำใช่ไหมพี่น้องมาเอาน้ำ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สาธุครับ สาธุครับ สาธุ สาธุ สาธุกับสายบุญชัยเวชภัณฑ์ครับผม โอ้ แจกจนเหลือ มื้อนี้แจกจนเหลือพุ้นนะ ซุมื้อในวุ่นวันวุ่นวัน มื้อนี้แจกจนเหลือ ของเหลือ พี่น้องที่มาเด้อ ที่มาเด้อ จักหน่อยเขาเสี่ยวแนวไปกินบ้านก่อน สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับ